สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่แก้วขอสัมภาษณ์ลูกค้าที่น่ารักที่สุดเลย เพราะว่าเป็นลูกค้าที่ใช้เอวาคอสเมติกตั้งแต่วันแรกที่ผลิตเลยละค่ะ ตอนนี้ขอความจริง ๆ เลยนะคะ ขอคำตอบตรงๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ
เอวาใช้ดีค่ะ วันนี้หนูแวะมาเอาเอวาเบอร์ 3สองตลับเลยค่ะ วันนี้สองตลับเลยค่ะ ตั้งใจแวะมาหาพี่แก้วเพื่อเอวาสองตลับนี้เลยค่ะ ใช้ดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะรองพื้นก็ดีค่ะ ใช้คู่กันก็ดีมากเลยทำให้แบบเหมือนเวลาเราทาแล้ว หน้าเราเหมือนไม่ได้ทารองพื้น ไม่ได้ทาอะไรมันจะไม่หนักหน้าค่ะพี่แก้วอันนี้ชอบมากเลยค่ะ แล้วก็หน้ามันจะวิ้งวิ้งทั้งวันนะคะ เนียนมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่วอกด้วยค่ะ
เนื้อเบาไหมคะ
เบาค่ะพี่แก้วเบาสบายมากเลยค่ะ แล้วยิ่งรองพื้นเขาก็เกลี่ยง่ายด้วยค่ะ พอเราจริง ๆ เวลาทาไปแล้วมันเข้ากับสีผิวเราได้โดยที่เราไม่ต้องเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะก็บอกไม่ถูกคือเหมือนแบบไม่ต้องเหมือนไปโบ๊ะเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกลี่ยแล้วมันจะเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ แล้วหน้าเราเนี่ยเหมือนมันเบาอะค่ะ บอกไม่ถูกอะมันเหมือนไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทารองพื้นแบบนั้นเลย อันนี้ตั้งใจมาหาพี่แก้วเลยพอดีว่าแป้งหมดค่ะ เอาสองตลับเลยค่ะวันนี้
โอเค ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ อันนี้เราไม่ได้ make story นะคะ เรามา pure ๆ เลยนะคะ ก็จะส่งต่อให้ลูกค้าท่านใดกำลังลังเลใจว่าเอวาดีจริงหรือเปล่า อันนี้ส่งต่อแล้วนะ
ยืนยันค่ะ
ยืนยันนะคะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ยืนยันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ